อ๋ออีกก้อนเลยดิ เช้าข่าวไทย ครับอ่านี่แหละท่านผอสำนักระบายน้ำ ก็มารายงานเรื่องฝนหน่อยนะครับ
วันนี้ที่จะประชุมมาค่ะหน่วยงานมีการประชุมเรื่องอะไรบ้างคะวาระสำคัญที่ชาว
ก็คือผลักดันนโยบายที่เราเสนอไว้นะเรื่องงบประมาณเรื่องเศรษฐกิจเพราะตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจรุนแรงมากก็ต้องดูว่าเราจะช่วยประชาชนได้อย่างไรเราอาจจะไม่ได้ช่วยเยอะเท่ากับรัฐบาลแต่ว่าก็ทำในกรอบที่ทำได้เรื่องจัดพื้นที่ทำกินถนนคนเดิน แล้วก็จะลดค่าเช่าค่าอะไรได้บ้างก็พยายามทำแล้วก็เรื่อง งบประมาณเรื่อง การชุมนุมสาธารณะว่าจะมีนโยบายอย่างไรเรื่องความคืบหน้าการบริการโควิดก็อาจจะพูดเรื่องกัญชาเสรีผลกระทบซึ่งเราออกนโยบายไปแล้วเดี๋ยวต้องไปติดตามว่าไอ้พวกแผนพับพวกข้อมูลต่างๆให้แต่ละอันเป็นยังไงแล้วก็เรื่องผู้ว่าสัญจรที่ลงพื้นที่ นะครับก็แล้วก็เรื่องโครงการย้ายกทมจากกทมหนึ่งกทมสองคงต้องมีการทำงานคงไม่ทำภายในระยะเวลาสั้นหรอกแต่ต้องมีแผนละว่านั่นคือนโยบาย ของเราครับโอเคขอบคุณนะครับ
คุณผู้ชมคะสวัสดีคุณผู้ชม
ห้องอะไร สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
เป็นการประชุมหัวหน้าหน่วยงานของกรุงเทพมหานครครั้งที่หกทับสองพันห้าร้อย
เออบรรยากาศคึกคักดีนะสวัสดีครับ อ่าเริ่มเลยนะครับเรา เออวันนี้คึกคักดีนะครับ วันแรกของผม ตื่นเต้นนะฮะ ถ้าทำอะไรผิดพลาดก็ขอประทานโทษนะครับเดี๋ยวต้องให้ท่านปลัดท่านรองช่วยกำกับ โอ้